ผมว่าเราต้องไปยึดจุด D ตอนนี้เพื่อนเรากำลังยึดจุด D อยู่ โอเค ผมว่าจะไปจุด A นะ เอาจุด E กันดีกว่า ไหนๆกันไหนๆแล้วจุด E จุด E มีจุดปะทะตอนเนี้ย อุ้ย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  ตาย
คือตัวคา98นี้ผมแต่งมาไม่ได้ใส่ scope มานะ เพราะว่าscope มันที่แบบกล้องเล็งมันอะผมไม่ชอบ เพราะว่า มันยิงมันเล็งยากสำหรับผมผมชอบอย่างนี้มันดีกว่า ป้องเอ้ยโดนด้วยว่ะ <laughs> อย่างฟุกอะคิดว่ายังไม่โดนนะมันวิ่งอยู่แล้วมันไกลมาก โอเค reload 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 หาศพต่อไป โอเคป้องโดน สวยงาม โอเค อีกศพหนึ่ง ป้งไม่โดนเว้ย อันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่โดน ป้งโอเคโดน หนึ่งศพ โอเคผมว่าผม reload ใหม่ดีกว่าตอนนี้กระสุนจะหมดละ ค่า98เนี่ย1แม็กมันได้5นัดเนาะซึ่งมันก็น้อยอยู่แต่ว่า1นัดคือ5ศพ1นัดคือ1ศพแหละ ค่อนข้างที่จะดีนะโอเคไม่โดน ไปผมว่าผมไปละผมรู้สึกว่าตรงนี้ไม่ปลอดภัย ไปบุกจุด E บุกจุด E ตอนนี้จุด E เราก็สามารถที่จะยึดได้แล้วนะตอนนี้ เรากำลังจะไปจุด B เพื่อที่ยึดกลับมาเพราะว่าตอนนี้จุด B เราแบบยึดได้แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงมันยังไม่ได้ไหนๆก็ยึดให้เต็มเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้เราเหลือเวลาอยู่แค่2นาทีแล้วก็จะชนะเพราะว่าตอนนี้แต้มเราเนี่ยรู้สึกว่าจะนำเยอะมาก เรามีโอกาสชนะสูงมากนะตอนนี้โอเคระหว่างนี้เราก็นั่งสไนรอแล้วกัน นอนก่อนนอนข้าศึกจะได้ไม่เห็น โอเคลองยิงดูนะเผื่อโดน โป้ง โอเคมันไม่โดนหรอกจริงๆแล้วอ่ะมันระยะไกลมากมันถ้ามันโดนก็คือฟุกจัดเลยอ่ะโอเคหาศพต่อไป โอเค มันไม่มีอะไรให้ยิงกันตอนเนี้ย โอเคแล้วว่าเราถือปืนพกเอาดีกว่า โอเคยิงทิ้งก่อนจะได้ใส่แม็กใหม่ทำไมกูไม่กดใส่แม็กดีๆวะกูจะยิงทิ้งทำไม นั่นดิ อ้าวปืนลั่นปืนลั่นเมื่อกี้ปืนลั่น โอเคมีเพื่อนอยู่หนึ่งคนนี่มา ไป go ยึดจุด A ยึดจุด A โอเคตอนนี้ผมเปลี่ยนปืนแล้วนะเป็น STG 44เป็นปืนไรเฟิลนะ โอเคเป็นไปจุด A ไปจุด B บุกจุด A ตอนนี้เวลาก็เหลือแค่1นาทีนะแล้วก็แต้มของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะนำฝั่งเขาคือเกมนี้ต้องเข้าใจนะคือถ้าเลขยิ่งลดคือเราจะชนะ คือถ้าใครเลขน้อยกว่าชนะนะคือให้สังเกตข้างบนน่ะเดี๋ยวผมจะซูมไป สังเกตได้ว่าแต้มของเราเนี่ยน้อยกว่าฝั่งข้าศึกนะแล้วก็มีโอกาสชนะสูงนะยิ่งแต้มน้อย เราก็จะยิ่งมีโอกาสชนะ โอเคเจอข้าศึกละมีอยู่3หน่อโอเคยิงไปโป้ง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 ตายตายโอเคตายแตกหนึ่ง โอเคอีก2ตัวมันนอนมันต้องนอนวะโอเคแตกตัวหนึ่งแตก โอเคแตกหนึ่งโอเคมันไม่ต้องนอนวะ โอเคเพื่อนเราก็เจอข้าศึกโอ้ยแม็กหมดพอดีเลยแม็กหมดแม็กหมด รีบรีบใส่รีบใส่โอเคตาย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 หนึ่ง ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง ตายสอง โอเควูแม็กหมดแม็กหมดไอ้นี้ไม่ STG มันมีข้อเสียคือมัน แม็กหมดไวนะโอเคตาย โอ้ย ชิบหายแล้วระเบิดระเบิด กูตาย